สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ นะคะ วันนี้มาขอโชคขอลาภก่อนนะคะ
สวยไม่เบา
โอ้โห มาขอโชคลาภอยู่ ต้นไฮก่อนนะคะ ถ้ำไฮนะคะ
เราก็จะมา
ถ้ำไฮเป็นรากไม้ที่สวย
ตรงนี้ เป็น เหมือนเดิม
นะคะ ออกตามหินนะคะ รอบหินเลยนะคะ อ่า ต้นไฮจะขึ้นไปข้างบนนู้น แล้วข้างล่างก็จะเป็น
โอ้
รากหิน ราก อ่าไฮอยู่กับต้น
ได้อยู่ได้อยู่
อยู่กับก้อนหินนะคะ
ค่าน้ำ
ดูสิคะ
ถ้าฝนตก
เรามาดูรอบๆ
ก็
อ่ะ โอเคนะคะ เราจะหาจุดที่ จุดที่เหมาะๆ แต่เราก็จะขอโชคขอลาภนะคะ กับ เจ้าแม่ เจ้าพ่อเจ้าแม่ต้นไฮนะคะ ได้แล้ว
ก็ออกมา
จุดที่เราจะขอได้แล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ โอเค จุดนี้แหละที่เราจะขอ
ตรงนี้เหรอ
นี่ใช่ตรงนี้แหละ
คลิปนี้ก็อ่ะตามสบาย
ตรงนี้นะคะที่เราจะขอ โอเคเดี๋ยวจะมาขอ โชคลาภก่อน อืม
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชื่อจำปาดงนะคะ
นี่
อืม
จุดนี
เดี๋ยว้ย่าหนิงดูลาดราวก่อนว่า
ใช่ ตรงไหน เหมาะ
ตรงไหนจะเหมาะ
อืม
โอ้
โอเคนะคะ เราก็จะขอโชคขอลาภนะคะ ตอนนี้จุดธูปแล้วนะคะ เราจะมาลุ้นนะคะ ว่า ภูมิเจ้าที่นะคะ ปู่ย่านี้นะคะ จะให้ตัวไหนนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ ออกมาแล้วตัวแรก ตัวแรก โอ้ โอ้ ตัวแรกจะเป็นอะไร เหมือนเป็นแปดได้ไหมเจ้ย
รอรอรอ
โอ้ ตัวแรกเหมือนเป็นแปดมาเลยแม่เจ้ย
รอก่อนรอก่อน
ป้า
เดี๋ยวนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ก็นะคะคงจะมาดู
โอ้โห
นะคะก็ ลูก ได้มานะคะ
โอ้โห
ถ้าสมดังปรารถนาก็
สาธุ เป็นแปดจริงๆแม่เจ้ยตัวแรก
เราก็จะมา เราจะมา
โอ้โห
เลี้ยงนะเพิ่นอยากจะกินอะไร
ไม่น่าเชื่อ อืม
จะได้รู้
นั่นนะเราทั้งสองคนก็ถ้าถูกนะคะ อ่าเราทั้งสองคนก็จะมาเลี้ยงนะคะ อ่าพร้อมทั้งมาลำถวายด้วยนะคะ
ว่าภูมิเจ้าที่ตรงนี้ไม่รู้ว่าเพิ่นเนาะ
อ่า โอ้โหแล้วเป็นแปดจะด้วยแม่เจ้ยตัวแรกเลย
กินอะไร
ที่มา โอ้โห
นี่นะคะขอนี้
เรามาลุ้นตัวที่สองกันนะคะว่าจะเป็นอะไร โอ้โห
นู่นมานี่นะคะมาดีนะคะมาดีนะคะสองคนเราก็
นี่
มาขอขอจากภูมิเจ้าที่ตรงนี้แหละเนาะ
ลูกหลานเป็นลูกเป็นหลาน
ลูกหลานก็อยากจะมามาขอเพิ่น
นะคะของปู่ของย่านะคะ มาขอพร้อมด้วยขันห้าคารวะ แล้วก็หมาก อาภูมาให้
ขอตรงนี้นะคะขอลุ้นกันนะคะตรงนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
เพิ่นเคี้ยวแล้วก็อัน ไอยามาให้สูบเด้อ
ค่ะ
โอ้โหแปดสวยจังแม่เจ้ย เลขแปดสวยสวย
ลุ้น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 นะคะ
ลุ้นตัวที่สองแม่เจ้ย
ตอนนี้เรามาลุ้นนะคะว่า
โอ้โห
จะมีตัวไหนเนาะเราก็มาขอ
เราจะมีที่ซื้อหรือเปล่าเนาะ
ขอขอขอ
เจ้ยเอ
เจ้าที่นะคะตรงนี้
้ ย โอ้โห นะคะ โอ
ตอนนี้ไม่เจ้อนะคะกับยาหนิงนะคะก็มานะคะขอ
ยขอให้ ลูกมีโชคด้วยเถิด
ขอโชคขอลาภนะคะกับ
มาขอโชคขอลาภลูกหลานก็ จะ
ถ้ำไห่เนาะถ้ำไห่ต้นไห่นะคะตรงนี้
ใช่ ทำต้นไฮนี้นะคะเอามาลุ้นตัวต่อไปนะคะ โอ้โห
มารอลุ้นกันนะคะเจอ้
แม่เจ้ยเอ ย ได้แปดแล้วมาลุ้นต่อไป
มาสองคนนะคะกับย่าหนิงนะคะ
นะคะ ว่าตัวที่สองจะเป็นตัวอะไรนะคะ
ย่าหนิงก็จะมาทำนะคะเป็น
อืม
เพราะว่าเขาเคยขอจาก
อืม
ตรงโน้นตรงนี้เนาะตรงนี้ก็นะคะ
ใช่ ใช่
อันนี้ก็จะเป็น
ก็เคยขออยู่ตรงนั้นตอนนั้นก็ไปขอที่น้ำ ขอที่บ่อน้ำก็ที่เดียวนะแม่เจ้ย
ที่บ่อน้ำก็
เพราะว่า
ใช่ที่เดียวเนาะ
ใช่ เพราะว่าเพื่อนอยู่ที่เดียวกันเลย แค่นี้ แค่หางกับหัวแค่นั้น ปลายแถว
อ๋อ
ต้นหัวแค่นั้น บริเวณนี้เพื่อนครอบครองหมดนะ
อืม
เพื่อนอยู่บริเวณนี้ครอบครองหมดเลย มาลุ้นตัวที่สองกันนะคะ ว่าตัวที่สองนี้จะเป็นตัวไหนนะคะ โอ้เจ้าแวะมาหาเรา แวะเอ้ยนั่งรอ
เดี๋ยวก็ไป
อ่า นั่งรอพวกค่อยเด้อแวะเด้อ
เดี๋ยวก็มา มาเป็นเพื่อนสองคนเราเราก็มาในป่านะคะขึ้นป่าขึ้นเขานะคะ
อ๋อ ใช่ อืม
ก็มาขอมาขอ โชคขอลาภกับ ก็เคยไปขอหลายที่อยู่
ตัวที่สองโอ้ยเป็นตัวไหนเนาะ
ย่าหนิงก็ กำลังลุ้นนะคะ
โอ้กำลังลุ้นนะคะ
เรามารอลุ้นกันนะคะใจจดใจจ่อนะคะเพราะว่า
ลุ้นตัวที่สอง ตัวแรกเราเห็นแล้วเป็นแปดสวยมากเลย เรามาลุ้นตัวที่สองกันนะคะ
ก็นะคะใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้
ใช่ ใช่
เรา
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ให้ ได้
เรามาขอตรงนี้ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เราก็มาขอที่นี่นะคะ วันก่อนโน้นเราก็มาขอตรงโน้นนะคะตรง
จงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ตรงหอด้านโน้นนะคะวันนี้เราไปไหน
นี่ค่ะคือถ้ำไห่นะคะ ข้างบนถ้ำนะคะนี่นะคะ
วันนี้นะคะขึ้นมานะคะ เพราะว่านะคะตอนก่อนเราไปทางโน้น
อ่าข้างบนถ้ำนะคะจะเป็นเรียบ
อืม
เรียบเป็นถ้ำนะคะ
โอ้เว้ก็นอนเฝ้าแล้ว
เป็นหินข้างบนนะคะ แล้วก็รากไม้นะคะ นี่นะคะ
อ่า
ตัวที่สอง
ผมเจ้าที่ก็มาคุ้มครองเด้
เป็นตัวอะไรเอ่ยยังไม่เห็นชัดเลยแม่เจ้ย
อนะคะ ไม่ได้มา
ไม่ชัดเลยเดี๋ยวดูดูก่อนนะคะ
โน่นนี่นั่นนะคะ ขอนะคะลูกหลานขอให้มาโปรดมาพายนะคะมาส่องหน่อยเด้อ
ตัวที่สองจะเป็นตัวอะไร จะเป็นตัวอะไรเนาะ
ถ้าได้ก็ ตามที่
สงสัยแม่เจ้ยเอ้ย อาจจะเป็นศูนย์นะคะ กำลังลุ้นแม่เจ้ย
ให้ย่าหนิงนะคะย่าหนิง
เหมือนจะเป็นเลขศูนย์นะจ๊ะเจ้ย โอ้โห
ก็รอลุ้นต่อไปนะคะตอนนี้ก็มาขอนะคะลูกหลานก็มา
อืม น่าจะเป็นศูนย์หรือเปล่าเนาะ
ขอที่นี่แล้วก็อยู่ในป่าดงพงไพร ได้มาแล
โอ้เค
วได้มาแล้ว
ออกมาแล้วนะคะ แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ด ฟังอีกครั้งนะคะแปดศูนย์เจ็ดโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวยจังเลย เลขสวยจังเลย โอ้โห สลับเอานะคะ สลับเอา นี่ค่ะ แต่บางทีก็ ตรงหรือไม่ตรงนะคะ เราก็มีการสลับนะคะ ถ้าจะตรงก็ โอ้โห นี่ โอ้โห สุดยอดเลย
ขอขอขอไปไปขอสองมือ
อ่ะ มามาส่องแม่เจ้ย
เจอมันจะสองสองนะคะอีกทีค่ะอีกทีไปลุ้น
อือหือ สวยงามมากเลยแม่เจ้ย ไม่คาดฝันจะสวยงามขนาดนี้
ลุ้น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 
โอเคนะคะโอ้โห
อืม
นะคะ นี่นะคะ เราก็
อื ม
อ้าว มาขอโชคขอลาภกันสองคนนะคะ กับภูมิเจ้าที่นะคะ นี่นะคะ ลูกหลานนะคะ มาขอโชคขอลาภนะคะ นี่ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
มันจะใช่อยู่บ่
จงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
อื
คลิปนี้นะคะได้
มได้แล้วแม่นๆเลย
แปดศูนย์เจ็ดนะคะ โอเคนะคะ เหมือนเลขข้างตัวกลางนะคะ เหมือนจะเป็นหกหรือเป็นศูนย์บางทีก็จุดอยู่ข้างดำๆข้างบนเนาะ อาจจะเป็นหกก็ได้นะคะ
อืม เราก็เนาะใช่
ค่ะแปดหกเจ็ดหรือว่าแปดศูนย์เจ็ดนะคะ ก็ เอฟ ซี นะคะ ค่ะก็แต่ว่าที่แท้ย่าหนิงดูเป็น อ่าเป็นแปดศูนย์เจ็ดนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมที่ช่วยดูคลิปให้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
มีเด้อนะคะตัว